โอ้โอ้ยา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 ไอ้ยา โอ้ถอย ถอยมาถอยมา สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ อยู่กับทีมงานเสียส้มครับ อยู่บ้านจรวย อำเภอลำดวนครับ ทางลื่นซะเหลือเกินครับงานนี้ เพิ่ง เพิ่งลงใหม่ครับมาเปิดบ่อใหม่ครับวันนี้ อยู่บ้านจรวยครับ ติดกับโรงเรียนเลย โอ้ลื่นน้ำลาย ดินยังลื่นครับดินยังไม่แห้งเลย อีกอย่างน่าจะเป็นดินเหนียวด้วยนะเนี่ยติดล้ออย่างงี้นี่ โอเปโก้ เอส เค สองร้อยครับ ไบเทค ไบเทค เท่าไหร่นะห้าสิบบ่ห้าสิบหกสิบเนาะ ไบเทคเนาะ แต่ถ้าตัว ที่ว่า พวกรถอันนั้นอ่ะก่อสร้างอ่ะ จะเป็นไบเทคเจ็ดสิบแปดสิบเนาะใหญ่อันนี้ไบเทคเล็กนี่ เริ่มคันแรกก็พี่ร็อกเลยครับ เจเล็กหมูสด โอ้ ก็จะขยายสระครับเพราะเป็นสระเก่าด้วยตรงนี้น่าจะขยายออกนะ โอ้งานเที่ยวครับ เอานึกว่าแต่เต็มแล้ว รถก็จอดรอหลายคันแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคัน มาเจ็ดคันครับ มีแต่ที่เด็ดอำเภอลำดวนเลยครับ เอา ลุยครับ ขายยางเครื่องบินครับ ดูครับ โอ้ใส่เต็มเลยนะนี่ โอ้ โอ้ นืดนืด <laughs> โอ้ โอ้ ชมกันต่อไปครับ โอ้หน้าปูมันแล้วนี่ เดก้า โอ้งานแบกตัวนี้ จัดเต็มกล่องเลยครับ ดินก็ค่อนข้างจะแข็งครับดิน แต่ทางนี่ไม่แข็งทาง เอา ไปครับ ย้อนแสงหน่อยครับโอ้โอ้ โอ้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 ยังไงครับโอ้ ดินยังหนืดอยู่ครับ โอ้ควันขาว <laughs> โอ้สุดยอด เออ มีแต่ที่เด็ดอำเภอลำดวนเลยครับ รอกนกวันครับ มาสามคันเหมือนเดิมนะ รถเซฟามาสามคันเหมือนเดิม ไหลเต็มแล้วครับ สายแบกอำเภอลำดวน อ่า เออจัดหนักจัดเต็มเลยครับ โอ้โอ้ โอ้ โอ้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  เออเริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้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  เออ แจ๋วแจ๋ว ลุย สายแบกลำดวนครับ อืออืออือ โอ้โห โอ้ควันขาวไหลแล้ว อืออือ ใกล้เต็มแล้วครับ ไป โอ้โอ้ โอ้โอ้ยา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 ไอ้ยา โอ้ถอย ถอยมาถอยมา พอพอไม่ต้องหรอกรอด้านท้ายเอา เรียบร้อยเลยครับ เสียฟอร์ดเจริญทรัพย์ เยอะแตรดังแท้ เออรอรอดันท้ายรอดันท้ายไม่ขึ้นหรอก <laughs> จมแล้วครับคันแรกเลย <laughs> ไม่หนักราวไฟหรือเปล่านะ โอ้อยู่รากไม้ครับ ไป ลุยครับ เออ ได้จะนะ โอ้ โอ้ โอ้เกือบไปแล้ว โอ้ นี่ คันนี้อยู่กับที่เลยครับ